วันนี้ตั้งใจว่าจะไปช้อปปิ้งชิลๆคนเดียว บอกสามีว่าเออจะไปช้อปปิ้งนะนางก็เกิดอยากไปด้วย ซึ่งเราก็แอบเซ็งนิดหน่อย เพราะว่าถ้าเกิดเขาไปด้วยก็คือจะไม่ได้อะไรเลย อยากไปคนเดียว แต่แป๊บหนึ่งนะคะ เขาก็ออกไปทำงาน ดูความเรียบร้อยของบ้านก็คงจะไปเจองานที่เขาจะต้องทำซึ่งมันจะสนุกกว่าการไปช้อปปิ้ง มันน่าเบื่อสำหรับเขานะคะ การไปช้อปปิ้ง ตอนนี้เขาออกไปซื้ออุปกรณ์ก็คอยลุ้นกลับมาเขาจะเปลี่ยนใจอีกรอบหนึ่งไหมว่าเออฉันจะไปด้วยหรือว่าฉันจะอยู่ทำงาน ขอให้ไม่ไปกำลังรออยู่นะคะ
Don't spend too much money. $10.
ในที่สุดก็ได้ไปช้อปปิ้งแบบ อิสระ ก่อนไปสามีก็มีการบอกไว้ด้วยนะคะว่าอย่าใช้ตังค์เยอะนะ จูนจิต แต่ไม่ได้ผลหรอกเพราะว่าเราก็จะซื้อในสิ่งที่เรา จะซื้ออะเนาะ ช็อปเสร็จแล้วนะคะ ได้ที่ปิดหูเวลาหน้าหนาวแล้วก็ <laughs> นี่เย้ อยากได้แว่นตาแล้วก็บังเอิญบังเอิญลดราคา นี่นะ ดีเนาะ โอ้ยชอบอ่ะ